สวัสดีครับ พบกับผมต้นกล้า start to add นะครับ วันนี้เราจะมาทำการอัปเดต หุ้นที่เราซื้อตามสัญญาณ RSI และแท่งเทียนนะครับ ใน อี พี ก่อนหน้านั้น หุ้นของเราคือหุ้น Stark นะครับ เดี๋ยวเราค้นหา ตัวนี้นะครับ Stark เปิดมาในกราฟครับ นี่นะครับ ตอนนั้นหุ้น Stark ของเรา เราจะซื้อได้ที่ ตอนที่เราซื้อจะซื้อประมาณตรงนี้นะครับ ซื้อตรงนี้ สามจุดแปดสาม สามจุดแปดสอง เลยนะครับ เพราะเราได้เห็นการ กลับตัว มี convergence ตรงนี้นะครับ และเราได้ซื้อ เข้าซื้อตรงนี้ ตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้ก็ยัง ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นขาขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่อาจจะมีการพักตัว นิดหน่อยนะครับ แต่ตาม RSI ยังบอกว่าเป็นแค่การพักตัวเฉยๆครับ สามารถขึ้นได้อีก แนวต้านต่อไปเราดูที่ สี่บาท ห้าสิบเก้า นะครับ ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ก็ มาอีกหนึ่งต้านก็คือ สี่บาทเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ ห้าบาทเจ็ด นะครับ แล้ววันนี้ครับเรามีอีกหนึ่งตัว สำหรับ มองเห็น Convergence นะครับ อีกหนึ่งตัวคือหุ้นใหญ่ครับ เอส ซี บี ตัวนี้นะครับ มีการเกิดสัญญาณ Convergence อาจจะ กลับตัว จากขาลง เป็นขาขึ้นนะครับ หรือ Convergence นั่นเอง นี่ครับ มีการทำ Convergence แล้วก็พักตัว วันนี้ วันนี้ผมก็จะทำการซื้อ เอส ซี บี ตัวนี้นะครับ แล้วเราค่อยมาอัปเดตกันว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ เอส ซี บี เราจะซื้อแล้วเราจะ stop loss ไว้ด้วยนะครับ stop loss ไว้ที่ เก้าจุด เก้าสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่หลุดตรงนี้เราก็ถือ run trend ต่อไปนะครับ สำหรับแนวต้าน แนวต้านแรกก็อยู่ตรงนี้ นี่ครับผม เก้าสิบหก ต้านต่อไป เก้าสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งร้อยห้า บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว เอส ซี บี ลองศึกษาดูนะครับ ลองศึกษาหุ้นตัวนี้ดู น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดู หน้ากระดานซื้อขายแล้วนะครับ เอส ซี บี ตอนนี้เราได้ กดคำสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รอแมทอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว เราค่อยมาอัปเดตกันดูอีกทีนะครับ เมื่อมีสัญญาณ ซื้ออีกหรือมีสัญญาณขายให้เรานะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ